สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเหรียญพุทธโฆษาจารย์ครับ พุทธโฆษาจารย์เจริญวัดเทพศิรินทร์ครับ ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรมดำนะครับ ครับ ครับ เหรียญนี้รมดำครับเหรียญจะเล็กกว่าเหรียญ ที่กระไหลเงินนะครับ ที่ผมได้ลงไปคลิปก่อนนี้ครับ ดูแล้วความจะเข้าใจจะเป็นเหรียญทำครั้งที่สองหรือไม่นั้นเราไม่ทราบได้แน่ชัดนะครับ แต่เราพิจารณาแล้วน่าจะเป็นเหรียญแท้ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ชมอย่างเข้าใจครับความคมชัดลึกต่างๆครับ ลักษณะขององค์พระครับจะเป็นทำครั้งที่สองหรือเปล่าครับ ครับเหรียญก็เล็กกว่าเล็กน้อยครับ ครับเหรียญก็เล็กกว่าเล็กน้อยครับจะเป็นเหรียญก๊อปก็คงไม่ได้แหละครับ มันก๊อปไม่ได้ชัดขนาดนี้นะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ จะเป็นเหรียญครั้งที่สองหรือไม่นั้นครับ ลักษณะใกล้เคียงนะครับ กับเหรียญกระไหลเงินครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ พิจารณาช่วยกันด้วยนะครับ ครับช่วยกันพิจารณาความจริงครับให้มันถ่องแท้ด้วยเทียบตัวพวกเราละครับที่ชอบคลิปผมครับทุกท่านที่ชอบคลิปผมพิจารณาแล้วครับ แอนน้อยกว่าครับผมเข้าใจว่าจะเป็นทำครั้งที่สองนะครับตามความเข้าใจของผมนะครับ อาจจะทำแล้วไม่พอแจกหรืออย่างไรเราไม่ทราบได้แน่ชัดนะครับ เพราะสมัยนั้นที่ทำท้าสร้างเรายังเป็นเด็กเด็กเด็กอยู่เลยครับ ยังเป็นเด็กต๊อแตะอยู่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับพิจารณาอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจครับเดี๋ยวนี้ผมก็ได้มาหลายสิบปีแล้วครับ ครับหลายสิบปีแล้วครับ ชมครับเก็บอยู่ครับมันเหรียญมันเล็กกว่ากันครับ ครับ ครับข้างหลังก็จะแอนกว่าเล็กน้อยครับ ไม่แอนไม่เท่าเหรียญและเหรียญชุดแรกครับ นี่เข้าใจตามความเข้าใจของผมเป็นชุดที่สองนะครับ ท่านต้องชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ เราจะไม่ทำวาทกรรมในทางที่ผิดนะครับ สิ่งที่เรารู้ชัดเราก็พูดได้ชัดครับ อันนี้เราก็ไม่ชัด 100% ครับ ฟังนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจและ ทำความเข้าใจด้วยกันครับให้มันเข้าใจไปตรงกันนะครับ ครับเราจะไม่เบี่ยงเบนสิ่งต่างๆนะครับ ความเป็นจริงคือเป็นสัจธรรมครับ ความจริงเท่านั้นแหละครับ นี่ครับเหรียญนะครับ เป็นเหรียญคมชัดลึกเหมือนกันครับแต่เหรียญเขาเล็กกว่าเล็กน้อยครับ ขอบนี้ก็จะบางกว่าเล็กน้อยครับ ด้านหน้าด้านหลังก็บางกว่าเล็กน้อยครับเล็กกว่าเล็กน้อยนิดเดียวครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจ เข้าใจว่า จะเป็นเหรียญครั้งที่สองหรือไม่ทำครั้งที่สองหรือไม่ เราก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ เราก็พูดไปตรงไปตรงมาครับท่านต้องทำความเข้าใจด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับให้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันครับ แล้วเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับ ผมจะไม่นำพระเก๊มาพูดนะครับ ครับผมจะไม่นำครับ นอกจากบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเป็นได้ครับแต่ไม่มีนะครับ ยาก เพราะเราก็ต้องเรียนรู้ก่อนศึกษาก่อนครับ เรียนรู้ด้วยตนเองครับ จะไม่ฟังใครเล่าจำใครมาครับ มันต้องใช้ความสามารถส่วนตัวของเราครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับคลิปนี้ผมจะไม่ทำนานนะครับ ที่ผมเชื่อมนี่ครับ มันก็อายุดีครับ น่าจะเป็นเสริมมากกว่าแล้วครับ ครับทำครั้งที่สองนะครับ เหรียญก็เล็กกว่าเล็กน้อยครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจนะครับ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับเหรียญรมดำครับทองแดงรมดำครับ ความเก่าก็มีอยู่นะครับ มีชัดเจนครับ ครับได้มาจากบ้านมาผู้มีบารมีครับได้ไปชุดเดียวกันนะครับ ชมจะฟังอย่างเข้าใจครับ ครับชมไปด้วยกันครับทำความเข้าใจด้วยกันครับ เรามาชมด้านหลังกันนะครับ ครับนี่ครับเงาก็มีครับ พอเห็นเงาอยู่บ้างครับ ปั๊มครับ ถ้าถอดก็คงไม่เป็นลักษณะนี้ครับ อาจจะเป็นครั้งที่สองก็ได้นะครับ เหรียญไม่พอแจกก็ทำครั้งที่สองครับมีเงาขององค์พระครับ ครับท่านดูครับดูให้ชมอย่างเข้าใจครับเรียนรู้อย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ขอบเขาจะเล็กกว่าครับ ความแอ่นเขาจะน้อยกว่านะครับความเข้าใจของผมก็จะเป็นครั้งที่สองมากกว่าครับ ดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ เหรียญเจ้าเหรียญ50 สตางค์โบราณครับ เหรียญ50 สตางค์ของผมเกิดทันนะครับ ผมได้ใช้อยู่ครับ สมัยผมไปโรงเรียนครับ50 สตางค์เหรียญใหญ่ครับ สมัยก่อนเป็นเหรียญครับ เหรียญทองเหลืองครับเป็นเหรียญทองเหลืองครับดูและชมอย่างเข้าใจครับดูรัศมีต่างๆครับ ครับแม่พิมพ์ต่างๆก็ตัวเดิมครับนี่ครับ แต่เหรียญนี่เขาจะเล็กกว่าเล็กน้อยครับฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับดูรัศมีการปั๊มครับ ถ้าธรรมชาติเหรียญอย่างนี้มันเก๊ไม่ได้หรอกครับ ตามความเข้าใจของผมนะครับ ครับนี่ครับ เสียงท่านครับเงาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับชมไปด้วยกันครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ เรื่องเงาพระนี่ผมเป็นคนเปิดเผยแล้วครับ ผมจะต้องเปิดเผยอีกยังมีเยอะอย่างครับ บางองค์ชัดมากครับ ครับบางองค์ชัดชัดกว่านี้ครับ ชัดเรามองเห็นเป็นรูปเงาครับ ผมก็เรียนรู้จากเหรียญโบราณครับเหรียญเก่าๆครับของอาจารย์ผมแหละครับ ท่านอาจารย์ฟั่นนะครับ เรียนรู้จากเหรียญรุ่นเก้านะครับก็เรียนมาเรื่อยๆครับ ตั้งแต่พ.ศ. 10 ต้นๆนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ต้องเรียนรู้ให้ครับ ไม่ใช่เอาของเก๊มาลงนะครับ แล้วมาสร้างสตอรี่ใน YouTube ผมจะไม่ทำนะครับ ผมจะไม่ทำโดยเด็ดขาดครับ ครับฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ทำนานนะครับ ไม่ถึง10 นาทีนะครับไม่เกินครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับท่านชมสิครับมิติเหรียญครับ นี่น่าจะเป็นครั้งที่สองนะครับเพราะเหรียญเขาแอ่นน้อยกว่าครับตรงกลางนี่ครับ เหรียญชุดแรกเขาจะแอ่นเยอะนะครับแล้วขอบนี้เขาจะปิ้นครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจด้วยกันครับ มาดูขอบข้างกันนะครับ ครับ ขอบข้างผมจะไม่สร้างวาทกรรมนะครับ ครับ ผมจะไม่สร้างวาทกรรมเรื่องขอบข้างครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับความเก่าเขามีนะครับ รอยเชื่อมเก่าครับนี่ครับ ถ้าเชื่อมดำๆนะเป็นพวก ตะกั่วแล้วก็น้ำยาวิทยาศาสตร์ครับ นั้นเขามีตั้งแต่พ.ศ. 2510 กว่าแล้วครับ ตะกั่วเชื่อมนะครับเชื่อมสายไฟเชื่อมอะไรครับ เป็นน้ำยากระป๋องครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับ ดูครับขอบข้างครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ จะเอาตรงไหนก็ว่ากันไปนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับ รอยเชื่อมครับ เขาจะเอาสีทองครับ ขาวทองครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเชื่อมแบบใช้เครื่องเชื่อมโบราณครับ ไม่ใช่ใช้บัตรกีนะครับบัตรกีแบบไฟฟ้าครับ หัวแรงครับ จี้เข้ากับ จุ่มน้ำยาแล้วก็เอาตะกั่วมาจี้ที่เหรียญแล้วก็ ช่างพวกนั้นจะออกสีดำนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ผมจะพูดถูกต้องหรือไม่ท่านต้องไปหาข้อมูลเอาเลยครับ เรียนรู้ไปด้วยกันทำความใจด้วยกันครับ นี่ครับ ข้างหลังครับ ดูครับชมครับ ครับ พระปั๊มนี่สวยมาก ถ้าปั๊มแรงๆกระแทกแรงๆเนี่ยมันจะมีเงานะครับ เหรียญครับถ้าเล่นเล่นก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ แต่มันก็ไม่ง่ายสำหรับคนที่หาข้อมูลไม่ได้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ปกติไปฟังสตอรี่เรื่องเล่าเรื่องนิทานครับ ประกอบเพลินครับเวลาเขาเล่าครับกรรมเกินทั้งหลายเยอะนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ สวยไหมครับ คมไหมครับใช่ไหมครับ ใช่คมชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ